โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน วันแห่งความสุขของลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะมาถึง ให้ละเลิกการอยู่อย่างห่วงใยเกี่ยวกับความคิดเห็นของคนอื่นๆ และกฎระเบียบของสกุลครอบครัวยุคเหล็ก และให้หารายได้ จงรับมรดกเต็มๆจากพ่อ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ โดยการเพียรพยายามอันใด ความคิดสุดท้ายของลูกจะนำลูกไปสู่จุดหมายปลายทางได้ โดยคำตอบบาบาพูดว่าลูกๆ จงลืมทุกสิ่งที่ลูกได้ศึกษามาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ และเพียงแต่จดจำสิ่งเดียวเท่านั้น รักษาความเงียบหรืออยู่เงียบๆ พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณแล้วเพียรพยายามที่จะจดจำพ่อ พ่อนั้นไม่ได้ให้ความยากลำบากใดๆกับลูกๆ แต่จะช่วยลูกให้ปลอดภัยจากการเสาะแสวงหาจากประตูหนึ่งสู่ประตูหนึ่ง ท่านนั้นทำลูกที่ยากจนให้เป็นอิสระจากการสร้างหนี้สินสำหรับการแต่งงานและอื่นๆ บาบาพูดว่าลูกๆจงกลับมาบริสุทธิ์ แล้วความคิดสุดท้ายของลูกจะนำลูกนั้นไปสู่จุดหมายปลายทาง เช่นอะไรที่ความคิดของเรามีในเวลาสุดท้าย เราก็จะไปสู่การรอดพ้นได้ตามนั้น ดังนั้นบาบาพูดว่าความคิดสุดท้ายของลูกจะนำลูกไปสู่จุดหมายปลายทาง สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกเพื่อที่จะได้รับพรของพ่อ จงเป็นผู้ที่ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์ทำงานรับใช้ที่จะทำให้ผู้อื่นเป็นเหมือนกับตัวลูกเอง จงเป็นเทพธิดาแห่งความรู้แล้วต่อมาก็มาเป็นจักรพรรดิหรือจักรพรรดินี จุดที่สองให้เพียรพยายามที่จะอยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียว อย่าได้มีการติดยึดอยู่กับมนุษย์หรือคนใดๆ จงมาเป็นผู้พิชิตการนอนหลับแล้วก็หารายได้ในเวลากลางคืนพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นภาพลักษณ์แห่งความรัก โดยการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่ดูเดือดน่ากลัวของลูก ด้วยรูปแบบเยือกเย็นแห่งความรักของลูก สามขอให้ลูกจงเป็นภาพลักษณ์ที่น่ารัก โดยการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่น่ากลัวดุเดือดของลูก ด้วยรูปแบบที่เยือกเย็นแห่งความรักของลูก ในการตอบแทนความรักของลูกพ่อผู้ประทานพรได้ให้พรกับลูกๆขอ ขอให้ลูกนั้นเป็นภาพลักษณ์แห่งความรักในทุกๆชั่วขณะ สำหรับทุกๆดวงญาณและในทุกเหตุการณ์ อย่าได้ละทิ้งหรือลืมภาพลักษณ์ที่น่ารักของลูกใบหน้าที่น่ารักของลูกปฏิสัมพันธ์ที่น่ารักของลูกการติดต่อและความสัมพันธ์แห่งความรักของลูก ไม่ว่าคนวัตถุธาตุหรือมายานั้นจะน่ากลัวอย่างไรก็ตาม ถ้าแม้เขามาอยู่เบื้องหน้าลูกในรูปแบบที่น่ากลัว ให้เปลี่ยนแปลงมันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆด้วย ความรักที่เยือกเย็นของลูก ให้สร้างโลกแห่งความรักด้วยดิสติหรือสายตาแห่งความรักทัศนคติและการกระทำแห่งความรักของลูก คติพจน์ในวันนี้ลูกสามารถพัฒนาพลังที่จะข้ามความยากลำบากทั้งหลายไปได้ดังนั้นอย่าได้กลัวลูก สามารถพัฒนาที่จะ พัฒนาพลังที่จะข้ามความยากลำบากทั้งหลายไปได้ดังนั้นอย่าได้กลัว ประสบการณ์ของสภาพของการหลอมเข้าไปในความรัก ดวงญาณผู้ที่ทัดเทียมและมีสภาพของการหลอมเข้าไปในความรักนั้นจะเป็นโยคีอยู่เสมอ พวกเขาไม่ใช่ผู้ที่เพียรพยายามที่จะมีโยคะ แต่จะหลอมอยู่ในความรัก ถ้าพวกเขานั้นไม่ได้แยกห่างพวกเขาก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเพียรพยายามที่จะอยู่ในการจดจำพวกเขาจะรวมอยู่กับบาบาพวกเขาก็จะมีการจดจำได้อัตโนมัติ ที่ไหนมีการเป็นเพื่อนก็จะมีการจดจำดังเป็นธรรมชาติ สภาพของดวงญาณผู้ที่ทัดเทียมนั้นคือการอยู่อย่างด้วยกันและก็อยู่อย่างล้อมอัจฉะโอมชานติ